Toyota Innova Crysta 2.8G นะคะ ปี 2017 ล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ยางมิชลินนะคะ ยังสภาพใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ราคาผ่อนเบาๆเพียง 8,000 กว่าบาท วันนี้พี่แหม่มมีรถแนะนำนะคะ TOYOTA INNOVA CRYSTRA 2.8G นะคะ ปี 2017 เลขไมล์อยู่ที่ 201,000 นะคะ สภาพดีๆ สวยๆ เลยคันนี้นะ ใครที่ต้องการหารถ7ที่นั่งไว้พร้อมสำหรับรับส่งลูกหลานไปโรงเรียนนะคะ หรือว่านั่งสำหรับครอบครัวราคาเบาๆนะคะ วันนี้มาแนะนำกันเลยนะคะ มาดูกันภายนอกนะคะ คันนี้สีขาวนะคะ หลอดไฟนะคะเป็นฮาโลเจนนะคะ พร้อมด้วย ตัวไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ กระจังหน้าดูดีมีสไตล์ของเขานะคะอินโนวานะคะ มาดูด้านข้างกันบ้าง นะคะล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ยางมิชลินนะคะ ยังสภาพใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ตัวกรอบไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะคะอ่ะด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในเนี่ยเจ้าของเดิมเขาก็จะมีตัวพรมให้มาเรียบร้อยนะคะ เบาะหนัง two-tone นะคะอันนี้เบาะหนัง two-tone นะคะ สภาพดีเลยทีเดียวนะคะ มาดูด้านข้างกันนะคะ ตัวประตูนะคะมีกดขึ้นลงออโต้กระจกออโต้นะคะ พับไฟฟ้านะคะ อันนี้มาโหมดการขับขี่บ้างนะคะอ่ะตัวนี้ก็จะมี multifunction ให้นะคะ มีปรับความเร็วให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเลขไมล์เพียง 200,000 นะคะ ตัวนี้เป็นดีเซลนะประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ มาดูจอกลางกันบ้าง ตัวนี้นะคะเป็นระบบ touch screen นะคะ สัมผัสง่ายๆเลย โอ้โห ใช้งานง่ายสุดๆเลยนะคะ ท่านใดที่ต้องการใช้งานนะ ตัวนี้หน้าจอขนาดใหญ่ 10 นิ้วเลยนะคะ แล้วก็แอร์เป็นดิจิตอลนะคะ มาดูด้านล่างกันจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขั้นบันไดนะคะ ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ โหมดขับขี่ก็ง่ายนะคะ มีตัวกันลื่นให้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะตอบโจทย์เลย ด้านบนสภาพใช้งานนะไฟกระจกอะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้ดีหมดเลยนะคะ 2.8G นะคะ มันจะเป็นเบาะกลางที่เป็นแถวกลางนะคะ เป็นแถวเบาะเดียวนะคะอ่ะเบาะแถวกลางนะคะ เป็นเบาะแถวเดียวนะคะ ตัว G นะคะ นั่งสบายมากๆเลยนะ ปึ๊บ ไปกันได้หลายๆคนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีแอร์ทุกมุมนะคะ headroom เนี่ย area กว้างนะคะ ไม่อึดอัดนั่งสบายมากๆนะ ใครที่มีคนแก่ที่บ้านหรือว่ามีลูกเด็กเล็กแดงก็สามารถนั่ง สบายๆได้ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวหลอดฮาโลเจนเหมือนเดิมนะคะ ที่สำคัญก็จะมี ตัวกล้องมองหลังด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในค่อนข้างกว้าง อันนี้นะคะมันจะคล้ายๆกับตัว ตัว Fortuner นะ ตัวเนี้ยสามารถที่จะเอาเบาะเกี่ยวด้านข้างนะคะ เหลือพื้นที่ด้านหลังเนี่ยกว้างเลยทีเดียวนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แอร์ก็มีให้ทุกมุมนะ สภาพดีมากๆเลย ฟิล์มก็ยังสภาพดีนะ ใครที่ไม่ชอบฟิล์มใสนะ คันนี้ก็จะเป็นฟิล์มที่ประมาณ 80 นะคะ ค่ะ สภาพดีมากๆเลย ไม่มีรอยขาดเลยนะ รถครอบครัว 7 ที่นั่ง ราคาพิเศษสุดๆเลย ราคาคันนี้เพียง 488,000 บาทเท่านั้น ใครที่เครดิตดีๆนะ รับ 0% กันเลยนะ ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาท ยาวนาน 84 งวดย้ำต้องขอเครดิตที่มีเครดิตเกิน 1 ปีนะคะ โทรหาพี่แหม่มได้นะ Toyota Innova 2.8G นะคะ ปี 2017 นะคะ ราคาผ่อนเบาๆเพียง 8,000 กว่าบาท นาน 84 งวดคันนี้เลย โทรหาพี่แหม่มได้ 24 ชั่วโมงนะคะ